คุณผู้ชมครับช่วงนี้ผมมีโครงการดีเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนเยาวชนลูกหนังนะครับของไทยและจีนกับสโมสรกวางซงมหาภัยเชียงรายยูไนเต็ดมาฝากคุณผู้ชมกันครับติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
ทุกวันนี้วงการฟุตบอลไทยได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง นักเตะหลายๆคนพัฒนาฝีเท้าตัวเองขึ้น และทำผลงานออกมาได้อย่างน่าชื่นชม ไม่น่าแปลกใจที่นักกีฬาฟุตบอลถือเป็นอาชีพในฝันของเด็กหลายๆคนไปแล้ว สุภกิจเพชรพลหนุ่มน้อยชาวเชียงรายวัย 15 ปี ก็มีความฝันเช่นนั้นอยู่เหมือนกัน เขาอยากเห็นตัวเองได้ไปโลดแล่นโชว์ฝีเท้าในไทยลีก และเมื่อมีโอกาสเข้ามา เขาก็ไม่ลังเลเลย ที่จะไขว่คว้ามันไว้ ซึ่งโอกาสนั้นมาจากสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดตัวแทนจากภาคเหนือหนึ่งเดียวในไทยลีก
จากอินเทอร์เน็ตครับ กลุ่มคัดตัวฟุตบอลครับเขาเปิดคัดที่นี่ผมก็เลยมาลองดูครับพ่อผมเคยเป็นนักฟุตบอลครับผมเห็นพ่อเล่นแล้วเท่ครับผมก็อยากเล่นตามเนี่ยผมคิดว่าเชียงรายมันเป็นสโมสรที่ใหญ่นะครับแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพสูงผมก็อยากมีอนาคตที่นี่ครับได้ทักษะครับหลายๆอย่างทุกอย่างเลยครับสรีระร่างกายหรือ basic ฟุตบอลเลี้ยงบอลส่งบอลเนี่ยให้สปิริตครับความสามัคคีแล้วก็ อาชีพที่ดีครับ
วงการฟุตบอลเติบโตมากขึ้น ลีกฟุตบอลอาชีพมีความแข็งแกร่งขึ้น สโมสรฟุตบอลต่างๆ ก็เริ่มวางรากฐานให้กับตัวเอง หันมาให้ความสำคัญและใส่ใจกับการพัฒนานักกีฬาตั้งแต่รุ่นเยาวชน ซึ่งถือเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้สโมสรมีนักเตะใหม่ๆ ก้าวขึ้นมารับช่วงต่อไปได้ และจะช่วยให้วงการฟุตบอลไทยเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ซึ่งสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดก็กำลังพยายามทำในสิ่งนั้นอยู่
ครับก็ในอนาคตเนี่ยสำหรับเชียงรายยูไนเต็ดไม่มีปัญหาอยู่แล้วที่ จะรับเด็กๆเข้ามาฝึกฝนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่เราทำงานร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายเองก็มีโรงเรียนซึ่งสามารถที่จะรองรับทั้งที่พักแล้วก็ ทั้งเรื่องในเรื่องของ การศึกษาได้เป็นอย่างดีอยู่แล้วครับ
นอกจากการสร้างอะคาเดมี่เพื่อพัฒนาเยาวชนไทยแล้ว เชียงรายยูไนเต็ดยังมองการไกลถึงความร่วมมือกับเยาวชนจากต่างประเทศอีกด้วย จากความร่วมมือของโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย และสาธารณรัฐประชาชนจีนทำให้เกิดโครงการแลกเปลี่ยนนักเรียนจาก New Century International College มณฑลเจียงซูในนักเรียนที่มีความสนใจในกีฬาฟุตบอลมาร่วมแลกเปลี่ยนทักษะ ประสบการณ์ด้านกีฬาและวัฒนธรรมกับเด็กไทยด้วย ซึ่งโครงการนี้เด็กๆจะได้รับการฝึกสอนจากผู้ฝึกสอนทีมชุดใหญ่และทีมอะคาเดมี่ของสโมสร
นักเรียนแลกเปลี่ยนจากประเทศจีนนะครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่เป็นครั้งแรกของเชียงรายยูไนเต็ดนะครับที่ได้มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับเด็กๆจากประเทศจีนแบบนี้ ซึ่ง ในโดยปกติอยู่แล้วเนี่ย Academy ของเชียงรายยูไนเต็ดเนี่ยนะครับก็ดำเนินการมาปีนี้เป็นปีที่ 4 แล้วนะครับแต่ว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่มีน้องๆจากประเทศจีนได้เข้ามาฝึกฝนร่วมกับ เด็กๆเชียงรายยูไนเต็ดครับในส่วนตัวผมคิดว่าก็คงจะเป็นในเรื่องของการแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับแล้วก็ได้เรียนรู้นะครับวัฒนธรรมของต่างชาตินะครับเพราะในอนาคตเด็กๆบางคนอาจจะมีโอกาสที่จะได้ไปอยู่ใน academy ต่างประเทศหรือว่าได้มีโอกาสที่จะไปฝึกฝนทักษะที่ประเทศอื่นๆนะครับก็ อยากให้เขาได้เรียนรู้ว่าเพื่อนๆนะครับหรือว่าเด็กๆที่มาจากต่างประเทศเขามีวัฒนธรรมแบบไหนก็จะได้เปิดรับและมีความหลากหลายมากขึ้น
จางเฉินคือนักเรียนแลกเปลี่ยนชาวจีนที่มีความสนใจในกีฬาฟุตบอลมาก เขาบอกกับเราว่าการที่เขาได้มาอยู่ในโครงการนี้ทำให้ได้เรียนรู้ทักษะและเทคนิคด้านฟุตบอลมากมาย ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีมากที่ได้มาสัมผัสกับสโมสรฟุตบอลอาชีพจริงๆในประเทศไทย การมอบประสบการณ์และสร้างแรงบันดาลใจที่ดีให้กับเด็กๆนั้นถือเป็นสิ่งสำคัญมากที่จะช่วยจุดประกายให้กับเด็กๆมองเห็นเป้าหมายของตัวเองได้ชัดเจนมากขึ้น
อยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพอยากจะขึ้นไทยลีกครับที่นี่ครับ อยากจะสร้างชื่อเสียงให้ วงตระกูลครับให้พ่อแม่ดีใจ
และพวกเขาก็จะมีความมุ่งมั่นที่จะฝึกฝนพัฒนาตัวเองให้เติบโตขึ้นและทำในสิ่งที่เขาใฝ่ฝันให้เป็นจริงได้